เมื่อมีอาการปวดหัว เมื่อไหร่ที่ควรจะมาตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม วันนี้หมอมีคำตอบมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงจินิภาโตธรรมนะคะ รังสีแพทย์ประจำคลินิกแอดไลฟ์ค่ะ สำหรับการตรวจทางเอ็กซเรย์เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ ก็ทางเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 วิธีนะคะ ก็คือการทำ CT แล้วก็การทำ MRI นะคะ เดี๋ยวหมอจะพูดให้ฟังเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียแล้วก็จุดเด่นของแต่ละตัวนะคะ CT นะคะ หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีข้อดีก็คือสามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 1 นาทีก็สามารถสแกนสมองได้ครบนะคะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือมันสามารถที่จะดู พวกเกี่ยวกับกระดูกอะไรเงี้ยได้ชัดค่ะ เพราะฉะนั้นการนำไปใช้เนี่ยก็คือมักจะใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่น ผู้ป่วยที่มีอาการอัมพฤกษ์หรืออัมพาตอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ CT ในการสแกนเบื้องต้นนะคะ ก็กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นอุบัติเหตุทางสมองก็จะใช้ CT ในการสแกนนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย CT เนี่ยก็จะมีข้อด้อยก็คือว่ามันจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับ ตรงส่วนของเนื้อเยื่อเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี เรื่องของรังสีที่ผู้ป่วยจะได้รับค่ะ ส่วนการตรวจ MRI นะคะ หรือว่าการตรวจเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือสามารถเห็น ส่วนต่างๆของเนื้อเยื่อได้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นในสมองเนี่ยเนื้อเยื่อก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อสมองโพรงน้ำในสมอง แล้วก็หลอดเลือดในสมองนะคะ ตัว MRI เนี่ยก็จะให้รายละเอียดได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำนะคะ ข้อดีอีกอย่างของ MRI ก็คือมันไม่มีรังสีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะไม่รับอันตรายอะไรจากรังสี มีความปลอดภัยสูงนะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่ทารกจนถึงผู้สูงอายุเลยค่ะ สำหรับข้อจำกัดของ MRI นะคะ ก็คือข้อแรกเนี่ย มันใช้เวลานานในการตรวจนะคะ อย่าง part ที่เป็นตรวจสมองเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการตรวจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีใส่ device ต่างๆเอาไว้ เช่น pacemaker อะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องมาพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะว่า device ที่ใส่เนี่ยสามารถเข้าเครื่อง MRI ได้หรือเปล่าค่ะ แล้วในขณะที่เราตัด MRI สมองนะคะ เราก็สามารถที่จะดูทำ MRI ของเส้นเลือดไปในเวลาเดียวกันได้เลยนะคะ ซึ่งเรียกว่า MRA หรือว่า MR angiogram นะคะ ตัวนี้เราก็จะตัดพร้อมๆกัน แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาประมวลผล แล้วก็สร้างเป็นภาพ 3D ได้นะคะ เราก็จะเห็นเส้นเลือดได้ชัดเจนเลยว่า มันมีโป่งพองตรงไหนหรือว่ามีตีบตรงไหนได้บ้างนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในบางคนนะคะที่ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะ ก็สามารถที่จะมาตรวจ MRI ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในโรคบางโรคเช่นโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดโป่งพอง หรือว่าก้อนเนื้อบางอย่างในสมองเนี่ย ในระยะแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการอะไร เพราะฉะนั้นการมาตรวจ check up เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราวินิจฉัยภาวะต่างๆ เหล่านี้ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามสาระดีๆจากเพจ AddLife ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ